ดูดิมาจากเต้าใหม่ๆเลยเนี่ยแล้วก็มี กระเพาะปลา มียำกุ้งยำปูแล้วก็ยำปลาหมึกแล้วก็ยำตีนไก่ค่ะก๋วยเตี๋ยวลุยสวนชิ้นละ10 บาทน้ำจิ้มถ้วยใหญ่เลยหมึกทอดใช่ไหมเอาหน่อยถ้วยหนึ่งใส่น้ำจิ้มเลยไหมป๊า
มันดีมากมันยอดเยี่ยม
พี่เขาตักให้ร้อนๆเลยแม่ค้าสวยและใจดี
น้ำจิ้มเน้นๆ
อ้าวกินเลย อร่อยไหมคะ อร่อยไหม ปูดอง
กุ้งดอง
แล้วก็มีกั้งดอง
เฮ้ยอยากกินแซลมอนดองน่ากินมากปลาใหญ่ยาวเส้นละ25 บาท
กินอะไรนะ
อันนี้เขาเรียกว่าปูดองนะคะ
พิซซ่ามินิชิ้นละ10 บาทมีหลายหน้านะมีชีสมีไส้กรอก
ลองดูไหม
มีสาหร่ายได้อยากลองใช่ไหมเป็นพิซซ่าแบบบางเอาหน้าไหน อร่อยไหมคะ อร่อย
มันเป็นแป้ง
เป็นแบบแป้งบาง อร่อยไหมคะ
เหมือนได้กินพิซซ่า
โอ้อร่อยมากเลยเหรอมีน้ำส้มด้วยนะแก้วละ50 บาทขอบคุณนะคะลองชิมนะคะ อร่อยมากชิมดูถ้าชอบมีซื้อให้ อร่อยอร่อยอ่ะโบลองชิมถ้าโบชิมโบจะบอกว่าชอบลองดูดิชิมเลยอร่อยไหมเห็นไหมโบจะชอบไซส์ S คือไซส์ไหนเหรอคะ เจ้านี้อร่อยจริงๆ confirm แล้วมันเป็นน้ำส้มแท้ไม่แพงหรอกเพราะว่าไปคั้นเองก็ไม่ได้อย่างเงี้ย ขอบคุณนะคะอร่อยมากเลยค่ะเอารสแบบไหนมีปาปริก้าวิงแซบหรือว่ามีแบบดั้งเดิมได้ ว่าแบบไหนคะ
รสดั้งเดิม
เอากี่ชิ้นคะมีเบอร์เกอร์ด้วยชิ้นละ20 บาทสนใจไหมมีไส้เนยไส้ครีมช็อกโกแลตฝอยทองชิ้นละ10 บาทนึ่งแบบนี้ผลไม้ดองน่าทานมากเลยมีมะม่วงมีกระท้อนมีมะม่วงเบามีองุ่นด้วยลูกเบลเลอร์เทอร์เลย
มีปลาเส้นใหญ่ยาวด้วยที่มามีเคยเรียกว่า
ทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งขาวทั้งดี
ใช่ที่มามีเคยเรียกว่าทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งดี
เดี๋ยวพี่เขาจะร้องตรงนั้นว่าใหญ่ยาวใหญ่ยาว
ถ้าไม่ใหญ่ไม่ขาย
เออใหญ่ยาวใหญ่ยาวสันในโคขุนก็มีนะไม้ละ15นี้จะเป็นลูกชิ้นผัดมักกะโรนีผัดไทยผัดมาม่า
พันป่าละ
มีมะม่วงด้วยนะหูยน่าจะแซ่บมะม่วงเบาหาดใหญ่แท้ 100% พริกเกลือลาวกะปิหวานน้ำปลาหวานด้วยนะ
นี่มามี ป๊าป๊าถ่ายรูปให้หน่อยตรงนี้ สำหรับเด็กน้ำ
ห่อหมกแล้วก็ใส่น้ำพริกแบบนี้30
มี
บาททุกอย่างเลยกุ้งดองแล้วก็แซลมอนดอง
นี่ควัน
มันดาดลิ้น
มันออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลย
มันไม่ดูตอนนั้นอ่ะมันดัดลิ้นหนูจนหนูดิ้นจะเหลวปะวะ
น่ากินมากร้านอาหาร ถ้าวันเกิดหนูหนูจะไปกินซูชิที่ร้านอาหาร
อ๋อทำให้มันแข็งเหรอ
แล้วก็ไปกินปลาแซลมอนดองด้วยนั้นเลยอ่ะป๊าป๊า
ไปหาของกินดีไหมอ่ะ
มีปลาสลิดบางบ่อด้วยนะปลาสลิดตัวใหญ่ๆเลยเนาะปลาเค็ม
ป๊าป๊าตัวใหญ่มากเลยอ่ะนี่
น้ำตาลโตนดน้ำตาลมะพร้าวอันนี้จะเป็นโซนอาหารทะเลแห้ง ปีกไก่สะโพกเนื้อล้วนมีขนมจากด้วยนะบ้าจ่างอุ้ยก้อนใหญ่ๆเบ้อเร่อเทอเลยน่าทานมากเลยบ้าบิดมะพร้าวอ่อน
จ้า
หม้อแกงแม่จรินมีไส้เผือก
เฮ้ย
ไข่แล้วก็ถั่ว
มีแบบว่า มี แบบว่าอันนี้คือ
มีเผือกมีไข่
เปลือกไข่ แล้วก็ถั่ว
ขนมชั้นทานสาลี่ไหมเอาแบบไหนเลือกนี่สีชมพูสีเขียวนี่เอาสีไหนเอาว้าวมีส้มตำด้วยนะเนี่ยมีปูมาด้วยหอยแครงตำทะเลตำรวม มียำด้วยหรือเปล่าเนี่ย
อร่อยเลยแซ่บ
อร่อยแซ่บๆ มีผัดไทยผัดมีเตียวด้วยนะแมลงทอดขนมไมโครโฟนมีแมลงทอดมีดักแด้ทอดด้วยนะเจ้านี้จะเป็นข้าวหมูกรอบค่ะ
ลูกชิ้นหมูแท้ ลูกชิ้นหมูบุรีรัมย์
อร่อยไหม โคกวุ้นเขาต้องเคาะด้วยมันถึงจะเป็นวุ้นเห็นไหมจะเป็นน้ำแข็งข้างในเบิ่งมันออกมาเป็นวุ้นตวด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 ออกมาเลยปลาลังนก
ชื่นใจไหม อร่อยไหมครับ
โอ้ยหยุดไม่ได้ตะโก้คำหวานค่ะถ้วยเบิ่มๆเลยใส่ใบตองน่าอร่อยมากเลยนะคะว้าว ถ้วยละ20 บาทเท่านั้นขนมถังทองกล่องละ40 บาทเท่านั้นเลือกเอา3อย่างอ่ะอันไหนโบไปโรงเรียน หยิบมาเลยอันนี้กินด้วยกันเหรอมาอีกกล่องนึงไหนของโบจะเอาไปโรงเรียนอันไหน
สายไหมมีขนมแล้วก็ชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์แล้วก็ชิงช้าสไลเดอร์มาหมุนรถไฟ รถไฟใหญ่
รถไฟเหาะ
ยานอวกาศ
โอ้ แผ่นแรกก็ขาดแล้ว
ลงมามันสิดูดเอา
ไม่เอาแหกคุก
มันจะไปกี่รอบเหรอ
ก็แถมให้อยู่หลายรอบอยู่
ไม่เอาแหกคุกไม่เอาไม่เอาไม่เอาแหกคุก
มันกระชากเหรอ
ตอนนี้นะคะเราจะมาเล่นชิงช้าสวรรค์นะคะที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
รถไฟเหาะ
รถไฟเหาะแต่ว่าเสียวมาก ห้ามจับอันนั้นนะ
อะไรจีโบทำหน้างั้นทำไมจีโบดูหน้าตัวเองดิ ดูหน้าตัวเอง หูสูงไหมดูดูดู
ว้าว
สวยมากเลยดูดิข้างล่าง บรรยากาศเป็นไงบ้าง
สนุกแบบว่ามีความแบบว่า ลมเลย ดูเขาเล่นปลาหมึกกันดิป๊าป๊า
อย่ายื่นแขนออกไป
เขาเล่นปลาหมึกกันอ่ะ
อย่า